Car2Day อัปเดต
XPENG เปิดตัวรถเก๋งไฟฟ้าไซส์คอมแพคในชื่อ XPENG MONA M ศูนย์ สาม ทรงแฮชแบ็ก ห้า ประตู มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำที่สุดในบรรดารถกลุ่มเดียวกัน หน้าตาล้ำสมัยตั้งแต่ชุดไฟหน้า แอล อี ดี ติดตั้งหลอดไฟกว่า สามร้อย ดวง พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี รูปตัว T ชุดกันชนหน้ามีช่องระบายอากาศทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ด้านท้ายไฟท้าย แอล อี ดี รูปตัว T ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด และ สิบเก้า นิ้ว ภายในหรูหราตั้งแต่หน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว มาพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียง สามารถนำเสนอระบบนำทางแบบ สาม มิติ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สอง ก้าน เบาะนั่ง หุ้มกึ่งหนังแท้ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า มีระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศ เบาะหลังพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ สมรรถนะมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าให้ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่น Standard Range ความจุแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ขนาด ห้าสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาว หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร วิ่งไกลสุด ห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตร รุ่น Long Range ความจุแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี หกสิบสองจุดสอง กิโลวัตต์อาว สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร วิ่งไกลสุด หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส พร้อมระบบไลด้า เปิดราคา สาม รุ่นย่อย ในราคาเริ่มต้นราว ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท